ความนิยมถล่มทลายของลีน่าหมิว กลายเป็นประเด็นร้อนแรงในวงการบันเทิงเมื่อทั้งคู่เปิดตัวซีรีส์ใหม่ ที่ได้รับความสนใจอย่างล้นหลามในทุกพื้นที่ของประเทศเรื่องราวเริ่มต้นด้วยตอนแรกที่ทำให้แฟนๆต่างพูดถึงกันอย่างกว้างขวางบนโซเชียลมีเดีย โดยเฉพาะกับบทบาทของอลิน และเจน ในซีรีส์รักสุดท้าย My Safe Zone The Series ซึ่งเป็นผลงานจาก BEC World Original Series ทางช่อง 3 หลังจากออกอากาศเพียงไม่กี่ชั่วโมงกระแสความนิยมก็พุ่งแรงเกินคาดด้วยเคมีที่สมน้ำสมเนื้อของลีน่า ลลินา กับหมิว ณัชชา ที่สามารถ ถ่ายทอดอารมณ์และเนื้อหาได้อย่างลงตัวทั้งยังสร้างความประทับใจ ในหลากหลายอารมณ์ทั้งดราม่าคอมเมดี้และความอบอุ่น ที่ทำให้หัวใจของผู้ชมละลายไปตามๆกันโดยภาพลักษณ์และชุดแต่งกายของทั้งสองสาวก็เต็มไปด้วยความประณีตและสวยงามจนแทบไม่อยากละสายตาขณะเดียวกันฝีมือการแสดงของลีน่าก็เต็มเปี่ยม ด้วยเสน่ห์และพลังในทุกซีนส่วนหมิว ซึ่งเป็นนักแสดง หน้าใหม่ก็ไม่ธรรมดา เพราะเพียงแค่ตอนแรกก็สามารถสร้างความประทับใจ และดึงดูดความสนใจจากผู้ชมได้อย่างมากมาย สำหรับผลด้านเรตติ้งนั้นซีรีส์ทำสถิติสูงสุด ในกลุ่มคนกรุงเทพอยู่ที่ 2.25 ส่วนกลุ่มคนอายุ 15 ปีขึ้นไปทำไป 2.16 ในกลุ่มเมืองใหญ่ บูเลติน ก็ได้ 2.07 และในพื้นที่ชนบทก็วิ่งไปถึง 2.03 โดยรวมทั้งประเทศอยู่ที่ 2.00 ซึ่งเป็นผลงานที่แฟนๆ ต่างยกย่องและเชิดชูให้เป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ดีที่สุด ทั้งด้านภาพลักษณ์ และความกลมกล่อมของเนื้อหาที่ผสมผสานความเป็นดราม่าคอมเมดี้และความรู้สึกอบอุ่นในตอนเดียวกันชุดเครื่องแต่งกายก็ถือว่าทำออกมาได้อย่างสวยงามและสมบูรณ์แบบการแสดงของสาวลีน่าก็เต็มไปด้วยเสน่ห์และความมั่นใจในทุกซีนขณะที่หมิว ซึ่งเป็นนักแสดงหน้าใหม่ ก็แสดงได้ดีเกินคาดเพราะแค่ตอนแรกก็สามารถคว้าหัวใจผู้ชมไปได้อย่างเต็มที่ และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไปเมื่ออลิน ได้กลับมาเจอ เจน อีกครั้งในรอบ 8 ปีช่วงเวลาที่ทั้งคู่ต้องเผชิญหน้ากับความรู้สึกหลากหลายขึ้นอยู่กับเส้นทางความสัมพันธ์ในโหมด Friend Zone ซึ่งเป็นคำถามใหญ่ที่หลายคนอยากรู้ว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาจะเป็นเช่นไรในที่สุดติดตามความสนุกและคำตอบได้ใน รักสุดท้าย My Safe Zone The Series ทุกวันศุกร์เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 แล้วคุณล่ะคิดว่าเรื่องราวนี้จะจบลงอย่างไร คุณเห็นด้วยหรือไม่กับแนวทางที่ซีรีส์นำเสนอ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย